น้องเจเจเล่นน้ำที่ชายหาดวัดสมุททารามอำเภอทับสะแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สนุกสนานกันเลยทีเดียว ตอนนี้อากาศตอนเย็นก็อากาศกำลังดีเลยแหละ ไม่ร้อน แต่ว่าวันนี้คลื่นแรงน้ำขุ่น น้องเจเจเล่นกับผู้ปู่อยู่สองคนผู้ปู่ดูแลอย่างใกล้ชิด หาหอยหาปูแต่วันนี้ยังจับไม่ได้เลย จะจับให้น้องเจดูดูเสร็จแล้วก็จะปล่อยลงทะเลตามเดิมนะ แต่ว่าวันนี้คลื่นแรงหาไม่เจอเลย
น้องเจตรงนี้เขาขุดอะไรกันอ่ะ
ไหน
เนี่ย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 
เขาขุดเอาแอ่งน้ำลงไป
ดูสิดูสิ
อยากขุดด้วยอ่ะ
มีเขาค่อยขุดดู เขาขุดอะไรอ่ะ น้องเจน้องเจ น้องเจตรงนู้นมีคนตกปลาด้วย
ไหน
นู่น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  ตรงนู้นนู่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 นเห็นปะ เห็นปะ นั่นเขาเวียงเวียงไง
ฟ้าเอา
อะ
เอาเอาออกที่ไหนผมเนี่ย
ไปดูเขาเรียงตกปลาตรงนั้นเลยนะ